สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่ป้านาอาเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวก่อน <laughs> ลืมไอ้นี่ ลืมผ้าขี้ริ้ว โอ้โหร้อนร้อนจะบอกว่าฝนมันตกนะจ๊ะพี่ป้านาอา ฝนไม่เท่าไรหรอกโอ้โหแต่ฟ้าแบบ แบบแรงมาก แบบซ่องคืนแล้วเนี่ยนอน กลัวกลัวเมื่อมันแป๊บเปี้ยงแป๊บเปี้ยงอยู่ตรงหัวนอนนี่แหละ <laughs> กลัวกลัวมากเลย เป็นคนกลัวฟ้าจ้ะ อ่าแล้วเดี๋ยวอุ้ยขยับกล้องหน่อย ไม่เห็นต้นไม้เดี๋ยวจะไม่เห็นคนช่วยทางนี้ครับ เคิน <laughs> วันนี้ป้าอ้อยจะมาแบ่งปันบอนซี่เหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ก็จะเป็นราคาพิเศษเนาะไม่ได้จัดโปรมานานแล้วก็คือหนึ่งร้อยบาทจะ คลิปพี่ป้านาอาทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะในคลิปนี้แต่จะมีกระถางนี้ กระถางนี้คือกระถางพิเศษ เอามาแบ่งปันพี่ป้านาอาอันนี้ป้าอ้อยก็ได้มาในนามผ่านทะเลนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า อ่าชื่อผ่านทะเลผิดถูกก็ไม่รู้หรอกแต่ดูทรงมันก็ใช่คล้ายๆก็ดูทรงก็ใช้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะเพราะว่าแต่ละเรื่องได้มานำในค่ายนามนั้นนะจ๊ะอันนี้ผ่านทะเลก็อ้อยก็รับมาแพงเนาะ ก็อาจจะเป็นราคาแรงน้อยอยู่ที่กระทั่งสิบห้านิ้วมีเนี่ย จำนวนต้นจะเป็นไซส์แม่พันธุ์ทางนั้นแหละเนาะมีหนึ่งมีสองสาม มีประมาณสี่ต้นเนี่ยเนี่ยมันอยู่ในนี้เนี่ย มัน มันรวมกันไว้แล้วป้าอ้อยก็จะเอามาแบ่งปันเอามาแบ่งปันพี่ป้านาอาถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถโทรแบบเอาไปตั้งซ้วยได้เลย ซ้วยก็อาจจะถึงประมาณสิ้นปีถ้าไม่ลองน้ำเพราะดูทรงแล้วท่านจะท่านจะ ท่านจะทิ้งใบว่าแล้วดึงก้อนหรือนึ่งใบ นี่ไงเห็นไหมใบใหญ่นะจ๊ะนี่เห็นไหมปิดฝ่ามือมิดเพราะว่าเป็นบอนไซส์ใหญ่บางทีเราดูในนี้อาจจะไม่ชัดแต่จริงๆเป็นบอนไซส์ใหญ่นะจ๊ะให้ดูรูปร่าง นี่นะจ๊ะ ผ่านทะเลเนาะ ต้นนี้นี่ถ้าถ้าเกิดไม่ใช่ต้นกระถางนี้ถ้าใครจะรับ นี่ป้าอ้อยมุ่นให้ดูแบบนี้เลยนะจ๊ะได้มาในนามนี้นะพี่ป้านาอา ผิดถูกป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอกแต่ได้มาในนามนี้เป็นบอนที่ห้ายาก คือมันกัดซี่แบบแบบชัดแล้วอันนี้คือแบบกัดมานานแล้วป้าอ้อยข้อที่หนึ่งพันบาทรวมส่งนะจ๊ะกระถางนี้เนาะ หนึ่งพันบาทรวมส่งผ่านทะเลนะจ๊ะใครจะรับกระถางนี้ก็ บอกป้าอ้อยได้เนาะ อ่าเอาที่สะดวกนะจ๊ะ หน่วยสิบร้อยพันอันนี้รวมส่ง มันเป็นไซส์แม่พันธุ์ป้าอ้อยป้าอ้อยก็เลี้ยงมานานแล้วแหละก็ซื้อเข้ามานะไม่ใช่ว่านั้นซื้อมาเป็นยกกออย่างนี้แหละ ราคาก็ ซื้อมาก็เกือบเกือบพันเหมือนกันแหละได้กำไรไม่ได้เยอะหรอกจ้ะบอกตรงๆอืมน่าจะค่าส่งค่าอะไรอีกป้าอ้อยเคยส่งไปนะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนที่ดูในรูป ส่งไปค่าส่งร้อยยี่สิบห้าบาทกระทั่งนึงผู้เฒ่าสู้เนี่ยนะโอกก็ต่อแบบหลังซ้ำต่อแบบไอ้นี่เลยนะแบบเป็นกังวลมากเลยการขนส่งแต่มันใหญ่ไงคนก็ยากได้จะบอกว่าการอ่ะมันใหญ่กันนิดเนี่ยใหญ่เท่านิ้วโป้ป้าอ้อยอย่างเงี้ยเลยนะป้าอ้อยส่งไปค่าส่งร้อยยี่สิบห้าบาทหักหลังหักอะไรแล้วป้าอ้อยเลือกอยู่ สี่สิบบาทเดี๋ยวมั้งอันนี้พูดตามความเป็นจริงนะสี่สิบถึงห้าสิบบาท แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาสร้างประจำประจำมาเนาะมัน มันก็กะอะไรไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะที่มาเล่าให้ฟังบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยมันแพงแต่คนที่เข้าใจก็รู้บอนซี่กว่าจะเลี้ยงได้เนาะมันนานกว่ามันจะช่วย เอาละจ๊ะกระทั่งนี้หนึ่งพันบาทนะจ๊ะรวมส่งเนาะนี่เนาะ นี่นะจ๊ะหนึ่งพันบาทรวมส่งผ่านพนี มาอันนี้เราก็มาราคาโปรโมชั่น โปรโมชั่นนะจ๊ะ อยากไม่ใช่แหละเราจะบอกว่าทำไมตั้งใจเอามาขายอยากเลี้ยงกระต่ายจะไปซื้อกระต่าย <laughs> ห้าตังค์ไปซื้อกระต่ายแล้วพี่ปานาอาเดี๋ยวเพื่อเวลาบอลยุบไม่มีอะไรค่ายจะค่ายกระต่ายนะจ๊ะค่ายลูกกระต่าย เออเอาให้ทั่วไปแหละก็ชีวิตต้องดิ้นรน <laughs> อ่าวันกระถางที่หนึ่งอันนี้ก็คืออ่าเพชรพันล้านกระถางนี้มีสองต้นใส่แม่พันธุ์ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทวันนี้เราจะไม่ไอ้นี่เราจะข้านชื่ออย่างเดียวเพราะราคาหนึ่งร้อยบาททุกต้นเท่ากัน มีหนึ่งกระถางนะจ๊ะจะไม่มีซ้ำรองเด้ใครมาไวได้ไวนะจ๊ะใครมาช้าก็อดเนาะหนึ่งร้อยบาทเพชรพันล้านนี่ เอาเอาไปช่วยเลยตั้งช่วยได้เลยอันนี้ซี่ป้าดจ้ะซี่ป้าดก็มีสามต้นหนึ่งร้อยบาทนี่สามต้นแม่ ใบมันไม่ช่วยดึงออกให้หมดเลยจ้ะข้องปอยจะเป็นประมาณนั้น อันนี้มหาราชินีมหาราชินีนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนี่เนาะ มาไวไปไวนะจ๊ะ ฝนมันจะตกไปใช่อะไรลูกจ๊ะ อันนี้ลาซี่พฤกษกลาซี่พฤกษกก็หนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่ลาซี่พฤกษกใครยังไม่มีก็ไปสะสมเป็นบอนกาบนะจ๊ะ แต่เลี้ยงนอกตู้ได้ ต่อไป เลกาซี่เลกาซี่นี่มีซ่องสามต้นเลยนะจ๊ะนี่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจ้ะเลกาซี่ นี่ และต้นนี้ก็คือญาติฟ้นโบราณญาติฟ้นโบราณนี่รอดแทงแล้วนะจ๊ะเอาออกมาก่อนหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจะมีซ่องต้นใหญ่เลยไซส์ใหญ่ๆนี่ญาติฟ้นโบราณ เดี๋ยวขอรกไว้ตรงนี้แหละ โอ้วันนี้ไม่เดิน ร้อนมากเลย นี่ มีมีคอมเมนต์บอกว่าป้าอ้อยค่ายฟอร์มกอด้วยนะคะค่ายจ้ะกอแบบเนี้ยป้าอ้อยค่ายไปตกยี่สิบกระถางแล้วนะจ๊ะแต่ค่ายนอกรอบแม้กระทั่ง แม้กระทั่ง อะไรนอ ชินนะบัญชรที่เคยลงคลิปโดยมากคลิปสั้นที่ป้าอ้อยลงอ่ะป้าอ้อยจะค่ายไปเกือบหมดแล้วละจ้ะ ใช่ เลือดแต่กระถางปูนที่เป็นกอกอแบบนั้นแหละจ้ะที่ไม่ได้ค่ายเพราะมันเป็นกระถางปูนมีคนจะเอานะจ๊ะไม่ใช่ไม่เอา <laughs> แต่บอก ป้าอ้อยไม่ได้งัดกระถางปูนโอ้โหไม่ไหว เอาไว้ให้บ้างเถอะจ๊ะอืมแล้วก็มีลูกค้ามานะจ๊ะเขาก็ยกกระถางปูนไปเลยก็มีเออนั่นแหละป้าอ้อยก็เลยไม่ค่อยได้ ไอ้นี้ แต่ต้นเล็กๆหน้าไหลนะป้าอ้อยก็จะมาค่ายมาค่ายแบบนี้นะจ๊ะอันนี้มนบาง มนบางแส้นหนึ่งร้อยบาทเนี่ยป้าอ้อยจะบอกบอนต้นนี้บอนสวยนะพี่ป้านาอามันเป็นบอนแหล่อยู่นะ แหล่ตะกอนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยสวยอยู่นะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาท ปลาบูทองนี่ปลาบูทองก็หนึ่งร้อยบาทปลาบูทองนี่เป็นบอนเจ้านะ ถ้าแบบปลายนี่เลี้ยงไม่โตนะป้าอ้อย อันนี้ พระยามนโอ้ยแม่พร้อมลูกพร้อมแม่พร้อมลูกหนึ่งร้อยบาทเอ้าอันนี้คืออะไรวะ อะไรมากัดของป้าอ้อยเลยชิเมโจได้หรือไงหนึ่งร้อยบาทพระยามน ต่อไปอันนี้นาลายแปลงนาลายแปลงอันนี้เป็นหัว หัวหัวธรรมชาติของเขาเลยนะเข้าอยู่บนเข้าโพนะต้นแม่แล้วนี้มีลูกมาซ่องต้นนะจ๊ะซี่เขายังกัดไม่นั้นนะมันเป็นบอนข้ามปีแล้วนะจ๊ะบอกแล้วบอนพวกตระกูลนี้จะกัดซี่ยาก อันนี้นาลายแปลงก็หนึ่งร้อยบาท แต่ถ้ากัดซี่แล้วไม่ต้องกังวลจ้ะความสวย ไม่เป็นซ่องรองไข่แตงโมแตงโมก็หนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่แตงโมสวยๆนี่หนึ่งร้อยบาท ต่อไป อันนี้วังทองวังทองก็หนึ่งร้อยบาท มีอยู่ซ่องต้น แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อยู่ในวังทองด้วยลูกลูกหรือนอกเข้านี่ละมั้ง มันอยู่ด้วยกันนี่ หนึ่งร้อยบาท อึ๊บอึ๊บ พัดลมเป้าใบบอน ต่อไป ฟ้ามันร้องดังยายเขาบอกบอกว่าเออฟ้ามัน สั่งห้อยสั่งปูเขาบอก เดี๋ยวมันจะหมดน้ำฝนมันก็คำรามแบบนี้แหละป้าอ้อยบอกโอ้โหถ้าสั่งห้อยสั่งปูแบบนี้ไม่ไหวนะปูก็ห้อยหดหมด <laughs> จริงๆโอ้โห ป้าอ้อยเป็นคนกลัวฟ้าแล้วร้องดังมากแบบน่ากลัวฟ้าเลยดังมากมายอันนี้ก็นี่แหละเอาเอามาค่ายเลยให้มันจบจบป้าอ้อยจะบอกว่าป้าอ้อยก็ซื้อมา ซื้อมาไอ้นี่นะร้อยกว่ายากจะดึง ใบมันช้ำน้ำจ้ะดึงทิ้ง อันนี้ก็คือหนุมานเผ่าลงกาเลยจ้ะตัวที่บอกว่าอ่าเข้าตัวไหม้เข้านี้แหละที่เขาจดทะเบียนที่บอกว่า ป้าอ้อยก็ไม่อยากจะค่ายแต่เอามาค่ายหนึ่งร้อยบาท จะได้ไม่ต้องอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวไหนลงกาเออค่ายเลยไม่ต้น ซื้อมาอ่าราคาเกินร้อยจ้ะบอกได้เลยแต่ค่ายหนึ่งร้อยนี่เผ่าลงกา หนึ่งร้อยบาท แล้วแก้แล้วดันซ้วยซะด้วยนะเห็นไหม อันนี้นะนะเมืองนนท์ ดึงได้ไหม ชอบดึงใบนะบอกว่าท่านใบนั้นนะดึงหมดนี่นะเมืองนนท์แทงรอดไหมแล้วหนึ่งร้อยบาทอ้าวนะเมืองนนท์นี่มีหัวนะ ใบเรื่องเรื่องนะจ๊ะใบซี่ก็ครบนะมีเรื่องมีเขี้ยวมีชมพู มีนะเมืองนนท์ก็จะต้องมีมีเก้าทับนี่เก้าทับอุ๊ยอันนี้เก้าทับไม่มีชื่อ เก้าทับเก้าทับ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจ้ะเก้าทับ จะเขียนชื่อให้ เก้าทับใบป้ายมันสวยสวยมันยุบมันห้ามันพัดใบอ่ะเขาเรียกห้าหรือยุบพัดใบ มันออกมามันก็เป็นซี่นี้มันก็สลับกันไปเรื่อยๆเลยจ้ะพี่ป้านาอามีมั้งไม่มีมั้งด่างมั้งป้ายมั้งเนาะนี่เก้าทับหนึ่งร้อยบาท ต่อไปอันนี้มักควานหลังสั้นกับไก่ไก่ ไก่มะเฮส่วนอยู่ด้วยกันนี่หนึ่งร้อยบาท <coughs> ต่อไป หม้อยอดเดชนี่มีลูกเป็นกอ หนึ่งร้อยบาทหม้อยอดเดช มีลูกเป็นกอกอหนึ่งร้อยบาทแล้วก็สุดรัก สุดรักไม่ด่างหนึ่งร้อยบาท เนี่ยมันก็ด่างนะจ๊ะพอตอนแรกนะมันด่างนะพี่ปานาอา เออเลี้ยงไปเลี้ยงมาออกมาซ่องซ่องใบแล้วไม่ด่างสักใบ <laughs> เอาไปเอาไปเลี้ยงเขาเองอ้าวตอนแรกมันด่างจริงๆด่างสวย มันไม่ได้ด่างข้าวนะมันด่างแบบเนี้ยเห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยมันด่างไม่ชัด พอออกมาใบไม้เนี่ยมันด่างแบบนี้ตอนแรกๆมันมีป้ายข้าวด่างข้าว หนึ่งร้อยบาทสุดรัก ขยับเอาไว้ตรงนี้แหละไว้ใกล้ๆยกทีเดียว มันจะได้ไม่เสียเวลาพี่ป้านาอา เพื่อบางคนรีบดูแล้วจะได้ไปรีบไปดูข้าวน้ำท่วมเนาะ เออเราก็ส่งกำลังใจ ต่อไปสุมาอี้สุมาอี้นี่ก็หนึ่งร้อยบาทยุตับจีนนะจ๊ะสุมาอี้ บอนซ้วยนะจ๊ะสุมาอี้เนี่ยบอนใบใหญ่ใบแข็งแรงใบยาว หนึ่งร้อยบาท ไก่สุพรรณไก่สุพรรณก็หนึ่งร้อยบาทป้าอ้อยค่ายไปกอใหญ่โอ้โหเจ็ดร้อยนะกระทั่ง เขาไอ้นั้นแหละแต่ว่าดกกว่า สูงกว่าโอ้โหสวยมากไก่สุพรรณ ห้องดารุณอ้าวห้องดารุณมาเท้าทุนหนึ่งร้อยบาทนี่ห้องดารุณเพราะมันเลือดต้นเดียวจ้ะ ห้องดารุณกระทั่งสุดท้ายแหละ ต้นนี้ยักษ์ยักษ์ ยักษ์อะไรวะยักษ์ลนพัก เออไม่ใช่ยักษ์อินทรชิตนี่หนึ่งร้อยบาทเมื่อจะออกดอกอ่ะเนี่ยก็บอกแล้วว่าบอลอยู่พึ่งโพ นี่อินทรชิตหนึ่งร้อยบาท ใครจะเอาดอกอินทรชิตก็เอฟปะอ้อยต้นนี้ พลอยสยามหนึ่งร้อยบาทนี่ พลอยสยาม และต้นสุดท้ายก็คือ คุณซี่คชคงหนึ่งร้อยบาทนี่นะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆประมาณนี้มาแบ่งพี่ป้านาอาเนาะแล้วก็มีบอนกระถางใหญ่เอามาแบ่งปันหน่อย อึ๊บ เดี๋ยวเอามาไว้ใกล้ๆปึ๊บนี่กระถางใหญ่สวยๆแบบนี้ใครสนใจอยากได้ก็หนึ่งพันบาทรวมส่งนะจ๊ะ นี่เห็นป่ะจ๊ะนี่ป้าอ้อยก็อยากค่ายเนาะจะเอาไปซื้อกระต่ายแหละพูดง่ายๆ <laughs> กระต่ายตัวละพัน สามเดือน <laughs> ข้อกระต่ายสักตัว <laughs> มีอยู่ตัวแล้วเดี๋ยวมันซื้อตัวเดียวมันไม่มีคู่อ่ะเออนั่นแหละเอาบอลไปค่ายกระต่าย สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักนะจ๊ะป้าอ้อยก็ขอขอบคุณนะจ๊ะไม่ว่าจะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่อ่า ใครที่น้ำท่วมก็ขอให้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 ไวๆยุบไวๆเนาะใครที่ไม่แบบนั่นแหละยังวะ มันน้ำท่วมอ่ะใครที่มันไม่ท่วมก็ขอให้ไม่ท่วมอย่าได้ท่วมเนาะขอให้มีความสุขกันทุกคนนะจ๊ะอ่าป้าอ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า